มึงต้องเป็นไก่ มึงก็คือลูกเจี๊ยบ มึงคือลูกเจี๊ยบ มึงเป็นไก่ มึงเป็นอะไร ตัวเหี้ย ตัวเหี้ยบินได้ มีไหมจบมาเป็นอาชีพหมอผี วันนี้เราจะมาสอนน้องๆออกกำลังกายกัน
ทำไงพี่
นี่ไงกูแต่งตัวมาเหี้ย ไม่เหมือนมามาประชุม เหมือนมาออกกำลังกายมากกว่า ญัตติในวันนี้เราจะคุยกันเรื่องการศึกษา แต่จริงๆไม่ได้ซีเรียสนะ อยากให้เราสบายๆ เราจบมาส่วนใหญ่เราจบนิเทศกันหมดเลย ถูกปะย้อนกลับไปเลย สมมุติเราเริ่มต้นอนุบาลใหม่ เอาว่าไม่มีไม่มีการศึกษาทุกคนเท่ากันหมด ไม่มีใครบังคับเลย มึงอยากเป็นอะไร โตขึ้น กูก่อนนะ กูอยากเป็นชินจัง กูอยากเล่นทั้งชีวิตเลย กูอยากเล่นทั้งชีวิตเลย ไม่ต้องทำงาน เหมือนชีวิตเหมือนชินจังแล้วเล่นกระเจียวตัวเอง นั่นคือความฝันกู กูอ่านการ์ตูนเรื่องชินจังแล้วกูรู้สึกอยากเด็กเป็นเด็กตลอดเวลา อะ
อยากเป็นหมอผี
อยากเป็นหมอผี อ่า โอเค ทำไมอยากเป็นหมอผี
ก็คืออยากเห็นอยากเห็นผี
อยากเห็นผี
ผี
โอเค อยากเห็นผี โอเค
อยากเป็นนักบินอวกาศครับ
อยากเป็นนักบินอวกาศ ทำไม
ผมอยากรู้ว่านอกโลกมันมีสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นไหม
ดีมาก มีคนอยากเป็นหมอผี มีคนอยากเป็นนักบินอวกาศ พี่เชื่อว่าทุกคนมีบางอย่างที่อยากเป็น แต่พอโตมาเสือกไม่มีอาชีพนั้นอ่ะ มีอาชีพหมอผีไหม ไม่มี อาชีพนายกก็ไม่มีนะไปสมัครงานอยู่ดีๆครับ ผมอยากเป็นนายกจังเลย อยากเป็นนักเล่นเกม ก็เสือกไม่มีอาชีพเล่นเกมที่แบบเราไปสมัครได้ ทำไมวะ มันก็ทำเป็นอาชีพที่หาเงินได้นี่หว่า สตรีมเมอร์เล่นเกมทุกวันนี้ได้ตังค์ไหม
ได้ตังค์
ได้ตังค์คน donate คนบริจาคมาให้เล่นเกมไอ้เหี้ยวันเป็นหมื่น ตื่นมาคาบขนมปังมีนมแก้วหนึ่งนั่งเล่นเกมเป็นเพื่อนเขาได้ตังค์แล้ว นี่คืออาชีพที่ไม่เห็นมีใบสมัครงานวะ มันไม่ผิด สมัยก่อนมันมีอาชีพแค่ไม่กี่อาชีพ รุ่นกูเนี่ยกูโดนพ่อแม่บังคับเลย เกิดในตลาดที่ชลบุรี ในตลาดเส้นชลบุรีทั้งเส้นถนนเลยดีกว่า มือเจอคลินิกฝั่งตรงข้ามมาคลินิกนี่หมอฟันหมอหมอเด็กหมอนู่นหมอนี่หมอสิวหมอผิวหนังหมอทั้งหมดทั้งเส้นเนี่ยมีเป็นร้อยคลินิกเลย ดังนั้นอ่ะพี่เกิดมามีอาชีพไม่เลือกไม่เยอะ มึงต้องเป็นหมอ มึงต้องเป็นทนาย มึงต้องเป็นวิศวะ ต้องเป็นพนักงานธนาคาร ต้องเป็นข้าราชการ มีอาชีพเท่านี้ไม่ถึงร้อยอาชีพด้วย มันเลยเป็นข้อจำกัดที่สุดท้ายแล้วเราต้องเรียนเพื่อมาประกอบอาชีพตาม pattern ตาม pattern ที่สังคมมันให้มา มีไหมจบมาเป็นอาชีพหมอผี ไม่มี แต่ทั้งที่หมอผีก็เป็นการแก้กรรมให้คนอื่นนะสมมติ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 มึงเป็นช่างช่างประปา บ้านเขาน้ำรั่ว มึงไปแก้กรรมไปเอาสกอตเทปทำก๊อกน้ำให้เขาให้น้ำเขาไหลปกติไม่รั่ว แก้กรรมให้เขาถูกไหมเราจะได้ตังค์กลับมาเป็นค่าจ้าง หมอผีไปไล่ผีไปไล่ผีออกจากร่างคนไปทำนู่นทำนี่เสร็จปั๊บได้ตังค์ไหมได้ตังค์ทุกอย่างมันคือการแก้กรรมการสร้างประโยชน์ให้คนอื่นแล้วก็ได้รายได้กลับมา นั่นคือตรรกะของอาชีพที่แท้จริง พี่เชื่อว่าตอนเด็กๆอ่ะเราถูกเลี้ยงกันมาทั้งมึงทั้งพี่นะถูกเลี้ยงกันมาเหมือนฟาร์มไก่นึกถึงนะนึกถึงนะฟาร์มไก่อ่า ซี คิว แล้วกันนะ <laughs> เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ใหญ่ๆเป็นแบบคลังผลิตอาหาร พวกเราเนี่ยก็จะเป็นแบบเด็กๆเป็นเหมือนไก่ที่เขาเลี้ยงในฟาร์มนึกภาพไหมมึงเป็นลูกเจี๊ยบฟักออกจากไข่ปั๊บลืมตามาดูโลกมึงก็จะอยู่ในฟาร์มแล้วก็จะมีกรงให้มึงอยู่เป็นคอกเล็กๆตัวมึงก็จะเบียดมึงเดินไปเที่ยวเล่นก็ไม่ได้ถ้ามึงเป็นไก่วัดมึงจะเดินไปจิกข้าวสารจิกนู่นจิกหนอนแดกจิกนู่นจิกนี่แต่ไก่ ซี คิว เนี่ยเขาจะมีรางน้ำมาให้มีรางหนึ่งเป็นรางอาหารข้างบนเนี่ยเป็นแสงไฟกำลังอบอุ่นเขาเลี้ยงมึงด้วยอุณหภูมิที่แสนดีปลอดภัยในฟาร์มมีไฟ เหมือนแสงแดดเลยแต่ไม่ใช่แดดจริงไม่มีหมาจิ้งจอกไม่มีนกอินทรีมาบินมามาแดกมึงมึงอยู่ในกรงมึงมีรางเลี้ยงมีหลังคาไม่มีหนูมารบกวนมึงสะอาดปลอดภัยแต่ข้อเสียข้อเดียวมึงไม่เห็นโลกนี้มึงตื่นมามึงลืมตาออกจากไข่มาเสร็จปั๊บมึงรู้อย่างเดียวมึงต้องเป็นไก่มึงก็คือลูกเจี๊ยบมึงคือลูกเจี๊ยบมึงเป็นไก่มึงโตมามึงเป็นอะไรไม่ได้แล้วมึงต้องเป็นลูกเจี๊ยบมึงต้องเป็นไก่มึงต้องเป็นไก่มึงเป็นไก่มึงเป็นไก่แล้วมึงก็ต้องจิกแดกแดกเรียนเรียนแดกน้ำอันนี้เรียนเรียนเลขอันนี้ทำตามนี้มึงไม่ผิดช้อยข้อสอบมีแค่นี้มีสี่ข้อมึงตอบไม่กอก็ขอไม่คอก็งอแม่งถูกมีทางเลือกแค่นี้นี่คือไก่ ซี คิว ที่กูรู้จักแล้วสุดท้ายมึงก็เรียนเรียนเรียนจบแล้วมึงก็โตมาโตมามึงก็สมัครงานสมัครงานมึงก็รับเงินเดือนเป็นมนุษย์เงินเดือนชีวิตวนลูปวนลูปวนลูปกินกินขี้ปี้นอนใช้ชีวิตใช้ชีวิตสุดท้ายมึงแบตหมดมึงก็เข้าบ้านพักคนชราแล้วมึงก็ตายห่าไปนี่คือกลไกชีวิตของไก่ ซี คิว ไก่ ซี คิว เกิดมามึงเป็นแค่ ไก่มึงก็เป็นแค่ไก่กูก็โตมากูก็กูก็คิดว่าตัวเป็นไก่วันหนึ่งกูค้นพบว่ากูไม่ใช่แค่ไก่ว่ะกูโชคดีกูคิดนอกกรอบวันนี้มึงคิดว่ามึงเป็นไก่อยู่ป่ะพี่ขอให้มึงเปลี่ยนความคิดนะเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จในอาชีพที่เขามีเท่านี้อย่าคิดว่าต้องเป็นหมอแล้วรวยอย่าคิดว่าจะต้องเป็นทนายแล้วรวยจะต้องเป็นทั้งนักธุรกิจแล้วรวยนะในอาชีพมึงก็สามารถรวยได้เป็นหมอผีมึงก็รวยได้เป็นเด็กเล่นเกมมึงก็รวยได้เป็นอะไรแล้วก็รวยได้ถ้าสมมุติเราไม่เป็นไก่ล่ะถ้าสมมติเราเป็นไก่มึงคิดว่าตัวเองเป็นอะไรอ่ะในตระกูลนกเป็นอะไร
นกอินทรีครับผม
ทำไมถึงมึงเป็นนกอินทรี
ผมเป็นผู้ล่า
เป็นผู้ล่าใช่ป่ะ อ๋ออยากเป็นเป็ดอยากเป็นเป็ดเพราะอะไรทำไมอยากเป็นเป็ด
มันทำได้ทุกอย่าง
อ๋อมันว่ายน้ำให้ด้วยมึงเป็นอะไรตัวเหี้ย เป็นตัวเหี้ยบินได้
มันไม่ใช่ตระกูลนกนะพี่
มังกรมังกรมีปีก
มังกรมัง
บางคนอาจอยากเป็นนกแก้วก็ได้บางคนอาจจะอยากเป็นนกฮูกก็ได้เขาจะกูชอบท่องราตรีก็แล้วแต่เราแต่เราจะไม่เป็นไก่ในเล้าเราอาจจะโตมาเราไม่ได้เป็นไก่อย่างเดียวก็ได้หลังจากนี้ให้คิดใหม่สมัยก่อนเราคิดว่าเรามีเงินเดือนแค่นี้พอละเฮ้ย safe zone อยู่แค่นี้พอแล้วไม่ได้ต้องคิดว่าเฮ้ยในอนาคตเราจะเป็นอะไรเราเป็นนกอินทรีเราจะยิ่งใหญ่เราจะเป็นเจ้าของบริษัทเราจะมองบนท้องฟ้าเราจะไม่อยู่ในฟาร์มโง่ๆเป็นมนุษย์เงินเดือนเราจะไม่กินเงินเดือนแล้วสุดท้ายออกไข่ทุกวันออกไข่ทุกวันออกไข่ทุกวันทำงานแลกอาหารที่เอามาให้ทำงานแลกอาหารออกไข่ให้เขาวันหนึ่งหมดประโยชน์มึงให้ไข่ไม่ได้เขาก็เอามาเชือดแดกนี่คือวงจรชีวิตของไก่ ซี คิว ให้คิดอย่างนี้แล้วกันบางทีน้องอาจจะเป็นนกอินทรีก็ได้บางทีน้องอาจจะเป็นมังกรก็ได้แต่สุดท้ายทุกคนเป็นอะไรก็ได้ตามใจเราฝันพี่เชื่อว่าหลังจากนี้วิธีการออกจากฟาร์มจงคิดว่าตัวเองเป็นแบบนี้อย่าคิดว่าตัวเองเป็นสัตว์เลยแล้วกันเปรียบเทียบอย่างนี้มึงจงเป็นมือถือเราควรเป็นมือถือที่ใส่แอปพลิเคชันเข้าไปถ้ามึงอยากเก่งขึ้นมึงอยากทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นวิธีการนะมึงอัปโหลดแอปพลิเคชันใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมึงอยากเป็นหมอผีเอามึงอ่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวจับผีไปเลยลงเครื่องมึงมึงอยากเป็นอะไรนะ
อยากเป็นคนเล่นเกม
อยากเป็นคนเล่นเกมไม่ยากเลยมีแอปพลิเคชันมีเกมเต็มเลยมึงก็ไปดาวน์โหลดมาแล้วมึงเล่นทุกวันฝึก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 แอปพลิเคชันมันทำให้เราเก่งขึ้นเราทำตัวเป็นมือถือแล้วเราอยากได้อะไรเราเติมสิ่งนั้นเติมเข้าไป ยิ่งมึงเติมแอปพลิเคชัน ยิ่งมึงเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ มึง input data ใหม่ๆเข้าไป มึงจะยิ่งเก่ง อยากเป็นอะไรสายไหน มึงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา แค่นี้เองนะครับ อย่าเป็นแค่เพียงไก่ ซี คิว ที่แบบว่ารอเขาเอาหาอาหารมาให้ โตโตไปเลี้ยงไปออกไข่แล้วอยู่ไปวันๆจำไว้เลย ทุกคนมีฝัน มึงอยากเป็นอะไรตั้งเป้าหมาย แล้วมึงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เหมาะสำหรับมึง แล้วจะไปในที่ที่มึงอยากไปได้ในสักวันหนึ่งจงเป็นมือถือที่ไม่เต็ม แล้วดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ๆมาใส่มือถือเราให้เราเก่งขึ้นในทุกวันไปสุดท้ายหิวละเดี๋ยวเราออกไปกินไก่ ซี คิว กันดีกว่า เฮ้โอเค ไปไปไป